น้อง
เว้ยท่าทางจะหวานไม่น้อย แต่ว่าอร่อยนานแน่นอน
สวัสดีครับคุณผู้ชมเฟเวอร์
สวัสดี พลอยค่ะ
โดนัทครับ
เอ้ยวันนี้เรามีโอกาสมาอยู่ที่พัทยายังคงต่อเนื่องอยู่ทริปนี้คือทริปยาวนานมาก
ต่อเนื่องต่อเนื่องยาว
แต่วันนี้เราพามาพบกับเจ้าของนายแบบรูปหล่อ เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสที่มีนามว่า kevindonat นี
นี่
เขาบอกว่าที่นี่เขามาเปิดร้านกาแฟแหละ
โทษ อ่
อืม
ลองชิมยัง
ลองชิมแล้ว
รสชาติดีปะ
ดี
ดี
ราคา 35 บาทรสชาติดีมาก
อร่อย ถูกมาก
เกินราคาพี่
เกินราคา
ใช่ใช่ถูกมาก
วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตของเขากันนะครับว่านอกจากเป็นนายแบบแล้วกลับเข้าสู่วงการบันเทิง เปิดร้านกาแฟมีธุรกิจอะไรอื่นบ้าง
ธุรกิจ
แล้วเขาบอกว่าวันนี้จะเปิดตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ใคร
ขนาดนั้นเลย เขาบอกว่าคนนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือน
ใครใคร
เปิดตัวแล้วก็ทำอาหารเก่ง
perfect perfect
ทำอาหารอีสานได้ด้วย
อืม
ได้ด้วย
เขาจะเป็นใครต้องไปรอติดตามดูนะจ๊ะ
ครับ
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกระโดดเลย สวัสดีครับนี่เลยมาเจอแล้วนี่น้องแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับเผื่อคนจะไม่ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมก็ผมชื่อ Kevin Espoircafeครับผมก็ พอดีช่วงนี้ผมเพิ่งเปิดร้านกาแฟที่นี่ครับที่พัทยาครับก็ชื่อว่าร้าน
อ่าฮะ
Espoircafe ครับผม
เอสปัว
Espoir
เอสปัวคาเฟ่ก็
Espoir Espoir
ใช่ครับ
คือปัวนั่นเองไม่ใช่
เนี่ย
แปลว่าอะไรคะ
จะบอกว่า แปลว่าอะไร
Espoir มันมาจากคำว่าความหวังแต่เป็นภาษา
ความหวัง
ความหวัง
ฝรั่งเศสใช่ครับ
อ๋อคือก็คือ
เหมือน hope hope
ตอนนี้มีความหวังว่ามันจะแบบได้ดีไม่ดี
อ่า
แบบเริ่มต้นใหม่ประมาณนี้ครับ
อ่า
เริ่มต้นใหม่ประมาณนี้ ปกติโดนัทชอบกินอะไร
โอเค
ปกติผมชอบกินลาเต้ครับ
ลาเต้
มัทฉะลาเต้อะไรพวกเนี้ยอ่า
มัทฉะลาเต้ เมนูไหนที่ดูคิดว่าทำได้ดีที่สุด
อ่า
เป็น signature
ก็ทุกเมนู
ทุกเมนู
ซึ่งเมนู
ทำแล้วเอาวันนี้มีทั้งหมดกี่เมนูที่ร้านนี้บริการ
ที่น่าจะ present มาสี่เมนูมั้ง
4 เมนูไม่ทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ
ทั้งหมด
กี่เมนู
อ๋อเยอะเยอะมาก
มีกี่เมนูเยอะ
เยอะมากก็
หลากหลาย
มากนับไม่
คืออ่
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกกาแฟหรือว่าชา
ถูกนับไม่ถูก
ฮะ
ชาไต้หวัน
ชาไต้หวันอ๋
แล้วก็พวกโซดาต่างๆครับ
อืม
ออ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวอธิบายอีกรอบนึง
ที่นี่อยู่ที่ตรงพัทยาใต้ครับ
พัทยาใต้
ซอยเขาตะโลครับ
ซอยเขาตะโลก็คืออยู่ตรงนี้เลยตรงข้ามเซเว่นนี่เลย
อืม
ใช่ก็
ก็คือทำเลดีมาก
ไปในซอยก็ไปลึกๆประมาณ1 กิโลแล้วก็จะมีหมู่บ้านเอกมงคลหนึ่ง
บนอมงคลอ่ะฮะ
อยู่ตรงข้ามเอกมงคลแล้วก็อยู่ตรงตลาดรัตนากร
จะบอกว่าตรงนี้ที่จอดรถยิ่งกว่าคอนโดอีกคือเยอะมากฟรีด้วย
เยอะมากเยอะมากแล้วก็แบบตรงนี้เป็นทำเลดีด้วยทำเลทองใช
เค่วินอยู่ตลาดทุกวันไหม
ผมไม่ได้อยู่ทุกวันก็ต้องไปทำงานด้วยครับ
ไม่ได้อยู่ทุกวัน โอเคอ่ะเขาบอกว่าทำงานด้วยตอนนี้มีทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ดูแลก็ทำโรงงานเกี่ยวกับผลิตถุงมือ
ผลิตถุงมือทำหน้าที่อะไรคะ
ถุงมือ
เราทำส่วน marketing ครับ
ส่วน marketing
เป็นถุงมือแบบใส่เที่ยวหรือว่าเป็นถุงมือการแพทย์
ถุงมือการแพทย์
ทางแพทย์ครับ
การแพทย์แล้วกำลังที่ต้องการ
ทางการแพทย์อ๋ออ่ะสมมติว่าคนไหนสนใจอยากจะติดต่อเควินติดต่อช่องทางไหนเอ่ย
ฝากร้านหน่อยค่ะฝา กร้าน
Facebook IG อ่ะบอกอีกทีนึง
ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Kevin Donut ครับแล้วก็ IG ก็จะเป็น Kevin underscore 2ตัวแล้วก็ Donut ครับ
โดน
โดนัท
โอเคได้
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะเปิดตัวผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงทำอาหารเก่ง
ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกทำอาหารเก่งทำอาหารเก่งๆนี่เขาจะเปิดตัวแฟนหรือเปล่าไม่รู้
ทำอาหารเก่งใช่ไหม อื มคอยดูคอยดู
คุณผู้ชมอาจจะต้องติดตามแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโชว์ฝีมือเครื่องดื่มหนึ่งชนิดที่เขาจะโชว์เดี๋ยวตามไปดูว่าเควินจะทำให้อร่อยขนาดไหนตามไปดูนะครับเควินวันนี้กำลังจะทำเมนูอะไรครับ
อะไรดีอะไรดี
ผมจะทำ ลาเต้ครับผม
ลาเต้โอเคเขาบอกลาเต้ที่นี่นี่พรีเมียมเท่ากับโรงแรมที่กรุงเทพเลยใช่ไหม
เป็นลาเต้
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นอ่ะเรามาดูสูตรฝรั่งเศสของพี่เควินดูครับ
อ่ะ
เริ่มจากการเตรียมแก้วที่หยิบบ่อยมากซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่ใช่ อุ้ยเขาบอกสูตรแบบ ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
ไม่กักสูตรนะ
ไม่กักสูตรอะที่เนี่ยคือมาขอสูตรก็ให้ใช่
ไม่กัก จริง
อย่าเปิดร้านแข่งก็พอ อ่ะฟังจากการเสียงคนแก้ว
ลาเต้ที่นี่แตกต่างจากที่อื่น
ลาเต้ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นไม่แตกต่างเท่าไหร่
ไม่ได้ต่างเท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือเดินทางไปกลับระหว่างกรุงเทพบ้างก็คือมี cast งานบ้างถูกป่ะคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ถ่ายยังถ่ายโฆษณาอยู่ถ่ายละครอยู่สำหรับใครที่อยากจะติดต่อเควินถ่ายละครถ่ายโฆษณาก็ติดต่อได้เลย
ยังเลย
ถามว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างอ่ะ ไม่เราอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
เขาเส
อ่ะพี่ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็ตั้งใจทำธุรกิจมากกว่า
จะบอกเป็นหนุ่มแบบ
โฟกัสที่เรื่องงาน
นักธุรกิจไฟแรง
Businessman เอออ่า
ไฟแรง ก็คือเทเข้าไปแบบนี้
ก็คือช่วงนี้ก็คือจะมีแต่ธุรกิจกับสาวสาวลับที่กำลังจะเปิดตัวนี่เนาะ
อือหือ
ถูกต้องใช่มีสองอย่าง
มีอยู่สอง อย่าง
ช็อกนิดนึงช็อกนิดนึงอะไรอะไรขยี้กันจังขยี้กันจัง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องได้ดูนะครับว่าสาวลับมันชื่ออะไร แต่ถ้าเกิดอยากใครอยากจะเจอเควินก็คือมาเจอที่พัทยาได้เขากะโล
ใช่
ก็บางวันอาจจะอยู่ที่ร้านก็ให้เขาชงให้ได้เลยมาถ่ายรูปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ที่ร้านบ้าง
ราคาถูกมากราคาแค่ 35 บาทเมื่อกี้พี่ลองไปแบบคืออร่อยทุกแก้วนะ
ใช่คือถูกเออถูกมาก
คือดีหวานกับดี มีอะไรเนี่ยกาแฟเอสปัวกาแฟเอสปัวเหรอคืออะไรวะ
กาแฟ อืมเป็น signature ของที่นี่เป็นชื่อกาแฟเอสปัว
อ๋อ
พอร้านเชสปัวไง
อ๋อ อันนี้อยู่ร้านนี้เหรอ
ร้านเชสปัว
จริงๆแล้วคือเอสบัวครับมันเป็นมาเกียโต้นั่นเอง
มาเคโตอ๋อ
อ๋อมาเกียโต้
แต่มันคือใส่ฝรั่งเศสคือนี่เหรอเป็นภาษาฝรั่งเศสไปเอสปัว
ใช่ผมตั้งเองครับ
อ๋อ
แปลว่าความหวัง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ได้แล้ว อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
เป็นเดียวเอง
โอ้สีสวยว่ะสีเหมือนร้านที่กรุงเทพเลยอ่ะ นี่ก็ร้านที่กรุงเทพแต่เปิดที่นี่เฉย
ก็วางแผนว่าจะขยายสาขาไปที่นี่แหละ
ที่
อ๋อ
กรุงเทพ
ให้มันเป็นแบบคาเฟ่เลย
อืม
อ๋อเป็นคาเฟ่เลยอ๋อ
แล้วถ้า พี่เควินชงกับ คนอื่นชงนี่ราคาเท่ากันไหมคะ
เออ สมมติเขาบอกว่ามีคนให้จ้างไปชงที่บ้านอย่างนี้ทำไง
สมมติแบบพลอยแบบเอออยากกินอะไรอย่างงี้นะ
รับไหม รับงานชงที่บ้านไหม คิดอยู่คิดก่อน
คิดว่าเงินพอเปล่า
เออ
พี่เฟย์พี่เฟย์พี่เฟย์ต้องสู้พี่เฟย์ต้องสู้นะพี่เฟย์ต้องสู้นะ
ได้ยินยังได้ยินยัง ต้องสู้แล้วต้องสู้แล้ว อันนี้คุณผู้ชมนี่เลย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 
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรคะนี่อะไรคะเผื่อคุณเฟย์ลืมชิม
อันนี้คือลาเต้ครับ
เควินถืออีกที
ลาเต
ลาเต้ไอ้ขอถือกล้อง้
เต อ่า
ลาเต้อันนี้ลาเต้สุดมันดูแล้วมันเข้มข้นเนาะมันเหมือนโกโก้เออ
พี่ดูสีกาแฟใช
ใช่
สีกาแฟ่ใช่ใช่
สีกาแฟแบบ
ให้เยอะด้วยนะคือแบบล้นขึ้นมาข้างบนอะ
ให้เยอะ สุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน
จริงจริงอ่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะ
และนี่ก็คือลาเต้ฝีมือ้ของเควินนะครับเดี๋ยวเรามาดู
ลาเต
อ่า
พร้อมกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนมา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 
ผมชิมฟองนมดีกว่า
โอ้ยอร่อยอ่ะไม่ต้องห่วงนะคะพวกเรา ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอร่อยอ่ะเข้มมาก
เข้มข้น
อืม
เออกาแฟอร่อยดีอร่อยหวานน้อยหวานน้อยอร่อยนานเขาบอกร้านนี้อร่อยนาน
หวานน้อยหวานน้อยโดยไม่ต้องขอ
ฟองนมก็ละเอียดดีพี่
ใช่ใช่
อ่ะ
ดีให้เยอะด้วยนะ
ต่อเดี๋ยวกินแล้วนอนไม่หลับโอเคอ่ะ
อ่ะต่อ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Espoircafe ค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้สูตรเด็ดคือหวานน้อยอร่อยนานค่ะ
อ่าน้อง
วิท่าทางจะหวานไม่น้อย แต่ว่าอร่อยนานแน่นอน
เมื่อกี้บอกว่าจะพาไปพบผู้หญิงคนหนึ่ง
เปิดตัวเปิด
เปิดตัว
ใช่
ตัวเปิดตัว
ยังไงเป็นยังไง
ใช่ผมบอกว่าจะ เปิดตัวแบบว่าทำเป็นนักธุรกิจใช่ไหมแล้วก็เปิดตัวหญิงคนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของผม
อุ้ย
อ่า
อันนี้คือกล้าเปิดเผยต่อสื่อเลยเหรอคะ
กล้าเลย
กล้าเลยโอ้โห
วันนี้ก็ต้องเปิดอยู่ดีใช่ไหม
วันนี้ก็ต้องเปิดอยู่ดี
สวยสวยไหมคะ
สวย
สวยแน่นอนอยู่แล้ว
สวยแน่นอน ได้ข่าวเขาทำอาหารเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้แบบเป็นจุดเด่นของเขา
โอ้โห
จากที่เขาแบบ
หลงรักเขาตรงไหนดีกว่า
รักตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้โห
อุ้ยพูดซะอยากเห็นหน้าเลยพี่
อ่ะตามเขาไปดูเลยค่ะตามไปดูตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอะไรหน้าร้านอะไร
ครับผม เอสปัว รีสอร์ทครับผม
เขาคือเจ้าของร้านที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
เควินทำร้านกาแฟเขาคือเจ้าของร้านขายส้มตำ
คู่กันเลยอ่ะ
โอ้คู่กันเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
เนอะคู่กันคู่กัน
โอเคตามเขาไปดูเลย
ไป
ครับ
ค่ะตามไปดูเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ก็เนี่ยครับก็ร้านที่ผมพูดถึงแล้วก็ ผู้หญิง
จริง
ในดวงใจของผม
อันนี้คือ
อ่า
สาวสวยในดวงใจ
สาวสวยในดวงใจคุณแม่นั่นเองสวัสดีครับ
ใช่ คุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้คุณแม่เปิดร้านขายอาหารอีสาน
อาหารอีสานแล้วก็มันเป็นตำถาด ส้มตำ
อ่าฮะ
ตำทุกอย่าง ยำทุกแนว
ยำทุกแนวโอเคอาจจะ
ก็กิวินก็ทำเก่งนะคะเขาชอบตำเหมือนกันจะให้เขาทำตำไทยให้พี่เฟย์
เขาตำแรงไหมครับคุณแม่
โอ้มันชอบตำทั้งยำทั้งอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ชอบตำ โอเค ได้
เดี๋ยวจะ ตำให้พี่เฟย์กินแล้วพี่กิน
โอเค ได้
แต่นี่เขา
วันนี้ให้เควินโชว์ฝีมือแล้วกัน
เอาโชว์ฝีมือตำไทยค่ะ
เอาตำไทยมาเดี๋ยวให้แม่บีบอยู่ข้าง
เอาไปเลยลูก มาแม่จะสอนให้ตำเลยแล้วก็มีพริก3
สอง action เริ่ม
เม็ดนะบอกพี่เฟย์
พริก3 เม็ดนะ
พริก 3 เม็ดโอเค
แบบว่าไม่เผ็ดมากแล้วก็ต้องมีความแบบว่าแซ่บๆของส้มตำใช่ไหม
คนตำหรือว่าอาหารครับที่แซ่บ
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยวหรือว่าผู้หญิงเสื้อเหลืองข้างใช่
อันนี้ได้ยินว่าเป็นครั้งแรกในการทำส้มตำของพี่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ดูจากท่าตำแล้วก็คือเพิ่งตำครั้งแรก
เอาตอนนี้ใส่เครื่องลูกนี่เครื่องเอาใส่ตรงนี้ไป จัดมาให้แล้ว
บีบมะนาวก่อน
บีบมะนาวก่อนแล้วก็ โอเคแล้วก็อันนี้ก็ลงไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ถั่วลงลูก
ยาว
ถั่วฝักยาว
อันนี้ส่วนตัวคุณแม่เปิดมาไหมครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนเนอะราคาที่นี่เริ่มต้นเท่าไหร่ดีกว่ากำเงินมาเท่าไหร่กินได้
อ๋อเริ่มต้น
ใช่ไหม
เควินนั่น
ค่ะ
60 บาท
ในกำมัง เล็ก
แอบมีขนมจีนน้ำยาป่านี่คือมีขนมจีนด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีขนมจีนคือ แบบน้ำยาป่านี่คนอีสานนะ
เอาคนอีสาน
แล้วที่นี่มีเมนูอะไรที่แนะนำที่เป็นสูตรเด็ดแน่ๆ
สุดเด็ดแน่ๆก็จะมีแบบ
ตำขอนแก่น
ตำขอนแก่นค่ะตำขอนแก่นเหมือนอยู่ในภาพเลยค่ะแบบขาย
ตำขอนแก่น
ตำขอนแก่นก็จะมีปูปลาร้า
ดีมาก
มีปลากรอบ
มี
มีแคบหมู
เหมือนตำถาดเนาะ
มี
อ๋อ
แต่ว่าสไตล์ขอนแก่น
ขนมจีน
ก็คือจะมีกลิ่นปลาย่างด้วยปลากรอบ
คือ แม่จะใส่ พวกปลา ปลาทอดเนาะแล้วก็
แคบหมู
แคบหมูแล้วก็จะใส่แบบว่า
เครื่องอีสาน
ปู น้ำปูด้วย
อืม
คืออีสานแท้ๆเลย
อีสานแท้ๆเลยทุกอย่างที่แม่พูดถึงนี่คือทำเองหมดเลย
อีสานคักๆเลยอ่ะ ทำเองหมดเลยค่ะอันนี้
ยอด
น้ำ ตำส้มตำแม่ก็ทำเอง
ถึงว่าเควินบอกว่าหลงตั้งแต่ครั้งแรกที่กินเลย
อืม
<laughs> คือคิดว่าชอบกินส้มตำแต่เด็กแล้วแม่ทำยังไงก็อร่อยหมด
อ๋อ ก็คือกินถึงอร่อยถึงหน้าหล่อขนาดนี้
อร่อยหมดแล้วก็ปริมาณมัน โอเคอยู่แล้ว ถ้าใส่ตามปริมาณก็อร่อยไม่ต้องเติมอะไรเลยคือน้ำส้มตำที่แม่ ปรุงขึ้นเอง
มาเควินใส่ถุงมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเริ่มตำ
ตอนนี้ เควินใส่ถุงมือเสร็จใช่ไหมลูกถ้าไม่ใส่มันก็จะแสบๆเนาะ
อ๋อโอเคได้ป้องกันด้วย
ก็แบบว่าโคขายของนิดนึงนะแบบว่าถุงมือด้วย
โอเค อ๋อเขาทำโรงงานถุงมือเขาทำโรงงาน
ใส่อันนั้นด้วย
ใส่อันนี้ก่อนอันนี้ด้วย
ยี่ห้ออะไรครับ
นี่ก่อนนะ
ถุงมือยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไร
โบแซงครับ
โอ้แสงเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วเดี๋ยว
โบแซง
อยู่กับไม้ใส่
ติดต่อเควินไว้ให้
นี่นะ
ก็เอาอันนี้ใส่ด้วย ใส่ตำ
เทเลยลูก
ปลาร้านัวปลาร้านัว
เทแล้วใช้ไอ้ทัพพี
อันนี้ก็ลงไปเลยนะ
เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงหน่อยค่ะลูกเครื่องปรุง
ใส่น้ำไปก่อน
เครื่องปรุง
ใส่
คุณแม่บอกว่าเป็น
น้ำที่ตักนี่น้ำอะไรแม่
โอเค
อ๋อน้ำปรุงรสโอเค
คุณแม่ปรุงเอง
โอเค
แล้วก็
น้ำปลานิดหน่อย
ปลานี้นิดนึง
นี่
ทัพพีสิลูกทัพพีลอง
ไม่เป็นไรเอา ใส่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เฟย์ชิมก่อน <laughs> ถ้าไม่พอ ไม่ว่ากัน
อะไรต่อ
อ่ะ อันนี้ทัพพีด้วย
มะละกอลง
มา
อ่า
โอ้โหฝีมือเข้าเลยครับเข้าเลยครับอันนี้คือฝีมือผัดไทยของเควิน
ตาดา
แค่เห็นก็น้ำลายมาแล้วพี่เจ
น้ำลายมาต้องลองแล้วอ่ะช้อนกลางมาเลยครับช้อนกลางมาเลย
ช้อนกลางนี่ครับ
อ่ะมาพี่พลอยก่อนเลยคนแรก
ก็ช้อนให้ทุกคนนะครับ
พลอยต้องกินเยอะๆใช่ไหม
เดียว
ตักให้กูเยอะจังวะ อ่ะมาพี่โดจานมาเลยครับจานมา
ครับ
อ่ะมา
ครับ
โอเค
เผื่ออยากชิมผิว
เรื่อง ไม่กล้าไม่ได้สิ
พี่ไปชิมก่อน
อ่ะเขาบอกว่าวันนี้การเลียขอบปากมาถึงพัทยา
บอกตั้งแต่ผม ก็มีคนมาโค้ชเป็นชายมาแบบตั้งแต่วันแรกเลยแบบ3 วันเปิดมาแล้วก็ สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์ขายไหมครับอะไรเงี้ยก็แบบ
ก็คือขายด้วย
ก็คิดอยู่แต่ว่าผมไม่มีเวลาจริงๆที่แบบ
หรือ อยู่
เพราะว่าเขาทำถึงมือด้วยเนาะหลายอย่าง
อร่อยนะ อร่อยมาพูดถึงรสชาติส้มตำวันนี้ที่เควินตำก็คือรสชาติมันนัวมันมีความเป็นไทยก็คือรส original ด้วยแล้วก็
ค่ะนี่คืออ่อมแซ่บอีสาน
อ่อมแซบอีสานมันคืออะไรอะอ่อมอะไรอะ
เป็น อ่อม
ใส่อะไรบ้าง
ไก่ค่ะ
อ่อมไก่
ที่นี่จะขายอ่อมไก่อ่อมหมู
อ่อมไก่อ่อมหมูเอาวันนี้เป็นเมนูไก่โอเค
จะขายดีมากแต่นี่ก็พอดี หมูหมดก็เลยเอาเสนออ่อมไก่
ก็คือขายดีตั้งแต่9 โมงอันนี้เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงนะ
11 โมงค่ะ
11 โมงโอเค
11 โมง จน
บางที5 โมงก็หมดแล้วเพราะว่าลูกค้าเยอะมาก
ก็พวกอ่อมนี่จะหมด
จะหมดเร็วใช่ไหมอ่ะขอลอง
แต่ว่าพวกส้มตำยำก็ยังเหลืออยู่
คุณแม่นั่งเลยเดี๋ยวชวนคุยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ก็พวกมันจะไม่มี
ลอง
เทก่อนเลย
อ่ะมา
ก็พวกผักอีสานทุกอย่างอะค่ะ พวกผักชีพวกต้นหอมพวกอะไรเงี้ย
เอา
แซ่บเนาะ
ต้มแซ่บแต่มันไม่ได้แซ่บมาก
เหมือน
หมดละ เอาชิม
เอานิดหน่อยคือชิมกินตลอดอยู่แล้ว
กินตลอดอยู่แล้วอร่อยนะอร่อยนะ
พอได้ไหมผ่านเนอะ
อันนี้อย่างอันนี้ได้เลยอันนี้อย่างนี้ราคาถ้วยเท่าไหร่แม่
ก็อันนี้ประมาณสัก60 บาท
ฮะ60 บาทเหรอ
60บาทราคาแตะต้องได้
ถ้วยขนาดนี้เนี่ยนะ
เหมือน 180เลย
ราคาแตะต้องได้หมดเลย
กินคนเดียวไม่อิ่มเอ้ยไม่หมดเนี่ย
ราคา
ก็ประมาณ3 คนกาแฟก็จะเริ่ม
ให้ กาแฟด้วยโอเคกาแฟก็จะทำเป็นแฟรนไชส์ในอนาคต
ทำเหมือนกัน
สามารถไปติดตามที่ Facebook Espoircafe ครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้น
Facebook มีฟู้ดแพนด้าอยู่ แต่ก็อีกไม่นานก็จะมีแก๊ป
อ๋อโอเค
แต่จริงๆแล้วว่าอยู่หน้าร้านก็ขายแบบทานอยู่แล้ว
ก็ขายไม่ทันอยู่แล้ว
เออ
อันนี้ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแม่
ตู้ส้มตำเนาะเขาเรียกตู้ส้มตำเนาะ
ตู้ส้มตำ
อย่าว่าร้านเลยมันเล็ก
อ่าฮะ
แต่ว่ามันก็ น่านั่งอยู่นะ
นี่แหละคนจะรวยเริ่มจากตรงนี้แหละแม่
ใช่ไหม เริ่มเลขศูนย์เป็นกินเริ่มเลขศูนย์หมดเลย
อ่าแล้วสุดไหม
แค่นี้ก็ทำไม่ทัน
เออ
ทำไม่ได้
แล้วก็ ก็เปิด11 โมงแล้ว
เปิด 11
11 โมง
ก็ปิดประมาณ4
โมง
ทุ่มแหละ
4 ทุ่มอ๋อ แม่จานนี้คือยังไงเอ่ย
อ่ะจานนี้คือ ชื่อทะเลเดือด
ทะเลเดือดทำไมมันไม่เผ็ดอ่ะทำไมมันดูไม่เผ็ดไม่เดือด
ทะเลเดือด
มันเผ็ดข้างในนะคะระวัง
เป็นคนร้อนแรงจากข้างใน
แม่ให้กุ้งเยอะมาก
คุณแม่ให้กุ้งเยอะมากขอลองกุ้งสดก่อนแล้วกันนะเขาบอกทะเลเดือด
เออ ค่ะ
ผมว่าคำว่าเดือดอาจจะหมายถึงว่ามี
พริก
ดุเดือดมีหลากหลาย
มีหลากหลาย
มันเผ็ดค่ะมันมีทุกอย่าง
เยอะแยะมากมาย
อ่ะ
มี
ให้คุณแม่ก่อน
ไหม
มา
แม่ค่ะ
เขาใส่ปูสดคุณแม่อย่างนี้จานอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย
จานอย่างนี้คือตอนแรกก็ มันเป็นช่วงอย่างนี้เนาะแล้วก็เราบอกว่าเอาราคานี้แตะต้องได้ก็150
ครับ
บาท
150โอ้ย
150
ค่ะ
ถูกนะถูกนะให้ครบเครื่องเลยขนาดนี้
150 ถูกมากเพราะว่ากุ้งนี่แบบเยอะมากปลาหมึก
คือตีตลาดก่อน
วันนี้ อ๋อที่ตลาด
ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่อย่างต่ำมี 250ขึ้นไป
มี 250 ใช่
เอา
แน่นอน
จริง
แล้วอย่างอันนี้ล่ะคุณแม่
ครับ
แล้วอันนี้เลย
ข้างหน้าที่บอกว่าเป็น signature ที่นี่เลยคืออะไรเอ่ย
อ่า อันนี้คือตำขอนแก่นนะคะเนาะ
ตำขอนแก่น
ตามขอนแก่น
คือง่ายคือตำถาดขอนแก่น
ตำขอนแก่น
เราจะทำแบบลูกทุ่งมากๆเลยอ่ะ
ข้างในมันมีอะไรบ้างขอนแก่นบางคนเขาไม่เคยได้ยิน
อ๋อคือตำคือจะใส่น้ำปูด้วยค่ะ
อ๋อ
ถ้าบางคนก็ขอปลาร้าเป็นตอนแม่ก็ใส่ให้
อ๋อ
นี่คือตำลูกทุ่งขอนแก่นแท้ๆเลย
จุใจมากเลย
อย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็80 บาท
อ้าว80 บาทด้วย
เหมือนเป็นถาดใช่
รวมถาด
พร้อมค่ะ
แต่ถาดคืน
แต่เอาถาดคืนนะคะ
เอาถาดคืนด้วย
คือขาดแม่
ถาดนี้ขอคืนก่อน
80 บาทถูกมากเลย
ทั้งถาด
ทั้งถาด
กินได้อย่างน้อยสามคน
สามคน
ที่สุด
3 คน 4 คน
สามคน
อ่ะจะบอกวันนี้อาหารอร่อยทุกเมนูต้องขอขอบคุณคุณแม่และน้องเควินด้วยนะ
ค่
ครับผม
ครับ
ะขอบคุณมากมาก
ให้ฝากร้านอีกรอบดีกว่าว่าร้านกาแฟและร้านส้มตำอยู่ที่ไหนอ่ะเควินพูดตัวแทน
ก็ร้านกาแฟกับร้านส้มตำอยู่ที่ซอยเขาตะลัวครับผมที่พัทยา
ร้านที่ อ่ะฮะ
ก็ร้านชื่อ Espoircafe กับ Espoir Restaurant ครับผม
โอเค
ก็อยู่หน้าตลาดรัตนากรนะคะ
รัตนากรอ่ะ
ซอยเขาตะโล
ที่จอดรถเพียบ
ได้ สำหรับวันนี้ก็ได้สำหรับวันนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทานอาหารอร่อยแบบนี้นะครับก็อย่าพลาดอย่าลืมกดติดตามกด
ที่จอดรถเยอะแยะไปหมด
Subscribe ที่รายการเลียขอบปากทั้ง Facebook YouTube นะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดและอย่าลืมมาอุดหนุนเควินแล้วก็คุณแม่ด้วยร้านอร่อยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาเลยใส่เลยค่ะกินต่อ
กินต่อกินต่อครับ